เจ้าชายเธอได้ยินเสียงนั้นไหมอ่ะมันคือเสียงของอะไรกันทำไงดีเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วเอ๊ะเจ้าชายทำไงดีใจเย็นก่อนเจ้าหญิงนั่นเป็นเสียงของแม่มดนะตอนนี้แม่มดกำลังโกรธพวกเราพวกเราต้องสู้กับเธอแต่แต่แต่ฉันเป็นแค่เจ้าหญิงฉันสู้แม่มดตัวมือมาขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะเอ๊ะใจเย็นก่อนเจ้าหญิงบอกใจเย็นเอ๊ะโอเคเจ้าหญิงเธอแปลงร่างเป็นหมาป่าได้เธอจำได้ไหมอ๋อใช่แล้วเอ๊ะแล้วไงต่อก็ไปไฟกับมันสิเล่นเดอะเธอและรีบเล่นต่อดีกว่า <laughs> โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับต่อจาก part ที่แล้วเลยเนาะ part นี้คงต้องต่อยตีกับแม่มดอีกแล้วโอ้เปิดมาก็สู้กันเลยเพลงนี่อย่างบิวอย่างกับ boss battle เป็นกันเถอะเจ้าชายเราต้องไปสู้กับแม่มดทำให้เธอสงบลงเข้าใจไหมโอ้ไม่เข้าใจเดินหนีแล้ว โอ้เฮ้ยอะไรเอ้า เอ๊ะเจ้าชายเธอทำอะไรอ่ะเธอมีเวทมนต์เหรอโอ้มันคือพลังของแม่มดแม่มดมีพลังในการควบคุมพื้นดินพื้นดินจะโดนเสียบแล้วต้องตายแน่ๆเจ้าชายเดินดีๆนะเธอต้องเดินใกล้ๆฉันแล้วก็อย่าโดนเสียบแล้วเราจะสู้กับแม่มดยังไงวะอึอึ ยะ เจ้าชายพวกเราต้องทำอะไรกันต่อเนี่ย อะไรเนี่ยเหยียบแล้วได้อะไร <laughs> ยังจะมีพวกนี้อีกเหรออ๋อต้องเหยียบสองอันต้องพาเจ้าชายไปเหรออ่ะได้จัดไปเจ้าหญิงชิบเจ้าชายพร้อมนะพวกเราจะต้องเดินไปด้วยกันโอเคเจ้าหญิงฉันพร้อมแล้วฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยผลักสิผลักผลักยิง ยิง ยิงเลยยิงเลยเออเจ้าชายรอก่อนเฮ้ยพังซีแป๊บนึงเหยียบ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  แล้วก็เจ้าชายอุ้ยเกือบล่วงพระเจ้าช่วยโอ้แป๊บนึงลงไปอ๋อเจ้าชาย อ่ะ โดนบีบอัดตายอยู่ตรงนู้นเราต้องรอให้เจ้าชายผ่านไปก่อนแล้วค่อยออกจากที่เหยียบไม่เดี๋ยวเจ้าชายจะโดนบดขยี้แล้วก็ลงไปช่วยเจ้าชายอึฮึบฮึบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตรงนี้ทำไงอ่ะเอ้ยเจ้าชายโอ้เจ้าชายเจ้าชายยืนได้เดี๋ยวแล้วผมต้องอะไรยังไงต่อที่ไหนเอ๋ โอ้ยสวิตสวิตสวิตเซอร์แลนด์ไอ้กดกดกดเจ้าชายเดินมาสิเจ้าชายไป อ่า ตีตีตีแล้วก็โดดโดดโดดแล้วก็กดสวิตช์เดี๋ยวกดสวิตช์นี่นี่มีสวิตช์อยู่ตรงนี้เจ้าชายเล็งดีๆเดี๋ยวเจ้าชายมองเท่งจึ๊บ งอ ไงเธออะเราไปกันต่อเถอะเจ้าชายแม่มดอยู่ข้างหน้าแม่มดอยู่ไหนเนี่ยแม่มดอยู่อีกไกลเปล่าอุ้ยอุ้ยทำไมทำไมมันไม่หายไปเองทำไมมันต้องมานั่งทุบตีจึ๊บ เอ๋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 เจ้าชายเกือบโดนทิ่มหน้ากลไกอะไรอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว เจ้าชายเธอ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 ฉันฉันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอหรือว่าเธอกับฉันใครต้องขึ้นไปข้างบนใครต้องขึ้นไปข้างบนอะไรอะทำโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอหนามก่อนเฮ้ยไม่ใช่นี่เจ้าชายเดินเดินมา เดิน หยุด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 จังหวะนี้ไม่หมดตบเตือนสติเออ อ้าว ง่าเวทมนต์ Expecto Patronum เอาเอาเราไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ้าชายตายไปแล้ว <laughs> เอ้ยเจ้าชายอยู่ไหนเอ้าเอาผมตายเหรอ อ๋อไม่ อ๋อบอสมีเฟสด้วยโอ้พระเจ้าเจ้าชายเมื่อกี้ฉันตบหน้าแม่มดอย่างจังเลยล่ะแต่ดูเหมือนว่าเธอยังไม่ได้สติเท่าไหร่ อ้าวตกใจหมดหมูป่าโดนเสียบตายอู้ โอ้เสียบเลยนี่เอาไม่โดนเจ้าชายลุก ปู้เอา ตู้ double kill อ๋อแล้วนี่ warp เดี๋ยวนะนี่ warp ไปไหนเนี่ย warp ไปไหนเจ้าชาย ดูกันเถอะเฮ้ยไม่ ไม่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  สรุปคือสู้กับแม่มดหรือสู้กับสรรพสิ่งมีชีวิตเนี่ยเออตายไปซะปุ่มแทง จิ้มสวยทีนี้ก็เหลือตัวเดียวตัวเดียวกระเทียมรีบ วับ ชู มาเหลือแค่ตัวเดียวตายตายไอ้นี่นี่หมั่นไส้ฆ่าเราไปเยอะไอ้ตัวเนี้ยโดดโดดโดดใช่อึ๊บไม่ใช่ถือนี้ไว้นะผมว่ามันเป็นเครื่องรางที่ทำให้เราปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย อุ้ยจุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้เดิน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 ปุ๊บไปอึ๊บโอเค แล้วก็ต้องให้ เจ้าชายเหรอผมว่าเราต้องขึ้นไปตีแม่มดตรงนั้นแน่เลยเพราะฉะนั้นเจ้าชาย รอไว้ตรงนี้นะเจ้าชายเธอรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉัน ไม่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 เจ้าชายเจ้าชายเดินมาเดินมาเดินมาเดินไปเดินไป ฉันจะตีแม่มด วันนี้คือวันตายของแกจะแม่มด อ้า โอ้จับจังเลยอ้าไม่ได้ต้องวับมันมันมันอันนี้คือยังไม่จบใช่ไหม โอ้พระเจ้าเจ้าชายระเบิดไปแล้ว แล้วเราโดนวับมา วีวีแยกกับเจ้าชายโอ้ no เจ้าชายเธออย่าเธอไปอยู่บนนั้นทำไมอะเอ๊ะเราต้องค่อยๆสั่งเจ้าชาย เจ้าชายตามเสียงของฉันมาเดินเลยเจ้าหญิง ไม่ <gasps> เอาอย่างนี้เล่นอย่างนี้ทำไมเดินเดินเดินเจ้าชายเดิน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  เดี๋ยวโดนเฮ้ยทำไมมันเป็นเล่นเจ้าชายอย่าเล่นเจ้าชายสิเจ้าจะเล่นให้เล่นฉันเอา มันจะมันจะจิ้มอีกปะวะ อุ้ยจิ้มมันจิ้มมันจิ้มเฮ้ยเจ้าชายมาเหยียบเหยียบดิฉันเหยียบเหยียบเหยียบมาเหยียบมาเหยียบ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 สีกดไม่ติดอีกโอ้จอยสติ๊กระเบิดหมดแล้วไม่ใช่จอยสติ๊ก Nintendo อะไรเธอเหยียบอันนี้ให้กู หยุดดีมากแล้วก็เดินไปตรงนั้นเดินดีๆเดินดีๆ โอ้ชุบวาบ teleport โอ้สลับกันเจ้าชายเจ้าชายเดี๋ยวเธอระวังนะรอยิงนก เอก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  เจ้าชายเดินมาดีมากเจ้าชายฟังเสียงของฉันไว้นะเจ้าชายเดินตรงเดินเดินตรงจะตายป่าวะเดี๋ยวรอรอมาขึ้นมาก่อนผมว่าสูงเกินเดี๋ยวเจ้าชายมองเท่งเดินชุบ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  สวยเจ้าชายโอ้โหโคตรดีเลยเพื่อนเธอทำดีแล้วเจ้าชายเดี๋ยวเจ้าชายเธอรีบเดินรีบเดินรีบเดินมานี่ เจ้าชายเจ้าชาย เฮ้ยตัวอะไรมาน่ะ มันบั๊กเหรออะไรอะทำไมน้องตัวนั้นไปอยู่ตรงนั้นวะชายใช่ชายฉันรู้มันไม่สูงมันมันมันสูงมันสูงไปนึงชายระวังนะ เจ้าชายเจ้าชายโถ่ยซุ่มซ่ามจังเธอ หยุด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 มึงหยุดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเดินเจ้าชายใจเย็นใจเย็นเดิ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 นเร็วเร็วเร็วเออนั่นแหละ สุดยอดเข้ามาเข้าอุโมงค์มาแล้วเธอจะไปโผล่ไหนวะเนี่ยจะไปโผล่ที่ไหนอะ เธอโผล่ไหนอะ อุ้ยโผล่นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรหรือเปล่าโอ้ โอ้ยพอเวทพอเวทมนต์ของแม่มดฉันแปลงร่างไม่ได้อะไม่ไม่ไม่เป็นไรถึงฉันแปลงร่างไม่ได้ฉันก็ยังเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเดินมาตามเสียงของฉันจากนั้นฉันก็จะเรียกเธอขึ้นมา อุ้ยเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเจ้าชายหัวฟาดแน่เลยวะ ชายเจ้าชายเจ้าชาย <laughs> เธอไปไหนแล้วเนี่ย โอ้แม่มด โอ๊ยไม่อย่าทำเจ้าชายไม่เอาทำใครก็ได้ขอร้องอย่าทำเจ้าชายอย่าทำเจ้าชายอย่า อย่าเฮ้ยเจ้าชายไม่ ลืมดูว่ามันสุดขอบหน้าผาแห่งดวงสวงสวรรค์โอ้โห แปลงร่างไม่ได้เพราะเวทมนต์ของแม่มด ว้าวเข้าไปเร็วแล้วแล้วเราจะไปตีแม่มดยังไงอะต้องให้เจ้าชายตีเหรอได้เลยเจ้าชายเอ้ยแต่เจ้าชายขึ้นไม่ได้เดี๋ยวอ้าวแล้วเจ้าชายจะขึ้นยังไงอะโอเคเราต้องสั่งสั่งดีๆโอ้ยมันเล็งเราด้วยไม่ จุ๊บเอ้ยอย่าเล็งเจ้าชายสิทำใครก็ได้อย่าทำเจ้าชายอะไรอะทำเอาเราต้องวะโอ้เราต้องทำลายนี่เหรอ โอ้ใช่โอ้โห genius โอ้โห coordination จุ๊บทำลายโอ้เอ้ยไปช่วยเร็วก่อนที่มันจะยิงใส่เจ้าชาย อ้าวไม่โอ้แปลกเอาแปลงร่างไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อให้มันจิ้มใส่หน้าแม่มดใช่ไหมใช่ไหมมันแปลงป่าวะเอ้า ทำไง เจ้าชายเจ้าชาย โอ้โหเอาเอาไม่เอาตายเหรอเอาเดี๋ยว เอ้า ไหนบอกขอโทษไง นี่มัน <laughs> นี่มันสังหารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มาแล้ว
王子と姫は
โอ้
怒り狂う魔女を何とか沈めることができました。
<coughs> นึงตะโกนซะเจ็บเลยพวกเออภูเขาทั้งสองพวกเขาทั้งสองนั้นได้ทำให้แม่มดสงบลง
魔女との戦いでもうもうと立ち込めた煙がだんだんと晴れ上がります。
และทำให้เธอกลับสู่ร่างปกติ กลุ่มกลุ่มควันจากการต่อสู้นั้นก็ได้หายไปเช่นกันกลุ่มควันเมื่อกี้มันไม่ใช่การต่อสู้ด้วยซ้ำ
怪物から元の姿に戻った魔女はしばらく気を失っているようでしたが、
แม่มดนั้นดูเหมือนว่าเธอจะหมดสติไป
やがて目を覚まし、
แต่ไม่นานเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาและลุกขึ้นด้วยท่าทีที่อ่อนแรง
よろよろと立ち上がります。
อ่อนแรง อุ้ย
畜生、
ใจเย็นครับแม่มด
大切なものを踏みにじっておいて、
ให้ตายเถอะ ไม่
許せない。
พวกเจ้าได้ทำลายสิ่งของอันแสนล้ำค่าของข้า
あいつらめ、なんでわかってくれないんだ。
ยกโทษให้ไม่ได้ พวกเจ้า ทำไม พวกเจ้าไม่เข้าใจหรอก
魔女は朦朧としていて、
แม่มดพูดอย่างโกรธเคือง
少し変なことを。魔女はボロボロになった魔法の杖を
แม่มดได้ยื่นมือไปทางพวกเขา
二人に差し向けました。
พลังเวทได้รวบรวมอยู่ที่ฝ่ามือของแม่มด
魔法の力が光となって
เวทมนต์นั้นเรืองแสงขึ้นมา
杖の先端に集まり、
เอ่อ ทั้งแลดูอันตราย
鋭く輝きます。
แต่ทว่าก่อนที่พลังนั้นจะปล่อยออกมาใส่ทั้งสอง
その破壊的な力が。ごめんなさい。
ขอขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยครับ น่ารักว่ะ
魔女はピクリと動きを止めました。
วิโลหายโกรธเลยเหรอ แม่มดนั้นหยุดพร้อมกับผงะไป
ふん。
ฮึม
ちょっと見ない間に、
นี่พวกเจ้าเริ่มมีความซื่อสัตย์มากขึ้นแล้วหรือ
素直な心を少しは身につけてきたのかい。
เจ้าคิดว่าข้าจะให้อภัยพวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้าทำงั้นเหรอ
そんなことで、
ฮะ
言葉とは裏腹に、
ด้วยแต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง
魔女からはさっきまでの怒気が、
น้ำเสียงของแม่มดนั้น
なぜか感じられなくなっています。
กลับไม่มีความมุ่งร้ายแต่อย่างใด ซึ่งตรงกันข้ามกับน้ำเสียงก่อนหน้านี้ หายโกรธแล้วแล้ว
そういやお前は、私に何か用があったんだったね。
เอ่อ ยังไงก็ตามเจ้าเอาบางอย่างมาให้ข้าใช่ไหมล่ะ
魔女の言葉に姫は、
เจ้าหญิงพยักหน้าพร้อมกับนึกได้ว่า
王子を連れて魔女に会いに来た理由
ทำไมเธอถึงพาเจ้าชายมาหาแม่มด
を思い出します。
ช่วยรักษาตาเขาหน่อย
そうだった。
อ่ะ
魔女、
ใช่แล้ว
お願い。
ขอร้องล่ะท่านแม่มด
王子の目を治してあげて。
ท่านสามารถรักษาดวงตาให้เขาได้ใช่ไหม
私たち、そのためにここまで来たの。
นั่นคือสาเหตุที่พวกเรามาที่นี่เหรอ ทำไมมันแปลออกมาไม่เหมือนเสียงคนพากย์อะ <laughs> วาตาชิทาชิโซโนทาเมนิโคโคมาเดะสักอย่างไม่รู้ มันแปลไม่ตรงกับเสียงคนพากย์อะ
姫のなりふり構わぬ賢明な態度に、
เออแม่มด แม่มดนั้นทำหน้าบูด
魔女は顔を歪めます。
พร้อมกับท่าทางของเธอ
その表情は怒りのようにも、
ที่มีทั้งความเคืองและความยินดี
ゆえ。へえ、私のコレクションと庭を焼いておいて、
อืม แต่พวกเจ้าก็เผาป่าและของสะสมของข้าจนหมด
よくもそうずうずうしくお願いができるものだ。
มันไม่อวดดีไปหน่อยหรอ สำหรับพวกเจ้าที่จะขอพรแบบนั้น
しかしまあ、
แต่
私は寛大な魔女だ。
ยังไงก็ซะ ข้าก็เป็นแม่มดที่มีน้ำใจอยู่แล้ว
お前がそれ相応の代償を支払うというのなら、
หากเจ้าจ่ายค่าชดเชยที่เหมาะสมให้กับข้า ข้าก็จะประทานความปรารถนาของเจ้าให้
その願い、聞いてやらんこともないよ。
แม่มดนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่แปลกและ
ねぶるような口調で、魔女は言います。
และ matronly tone ผมไม่รู้คำนี้อ่ะ เป็นชนิดน้ำเสียงอะไรสักอย่างไม่รู้ ขอโทษผมไม่รู้คำนี้
どうすればいいの？
เอ่องั้นงั้นฉันต้องทำยังไงล่ะ
お前がここに来た理由のすべて。
เจ้าหญิงกล่าวอย่างประหม่า
それをもらおうかね。
งั้น บอกเหตุผลที่เจ้ามาที่นี่สิ
それって。
เอ๊ะ แต่นั่น
姫は嫌な予感に
เจ้าหญิงตัวแข็งทื่อไปด้วยความกลัว
背筋が冷め、王子さ。
เจ้าชายไงล่ะ โอ้
そんな。
ไม่จริงนะ
と言っても、王子の命をもらうわけじゃないよ。
แม่มดนั้นหัวเราะออกมา ไม่ไม่
私は魔法の代償に命は取らない主義だからね。
ข้าไม่เอาชีวิตเขาไปหรอก เดี๋ยวนี้ข้าไม่เอาชีวิตเป็นค่าตอบแทนแล้วล่ะ <laughs> คำพูดของแม่มดนั้น
姫は少し安心しますが、
ทำให้เจ้าหญิงรู้สึกโล่งใจขึ้นมานิดนึง
魔女は代償の話を続けます。
มาโชวาเท่ากับแม่มดได้คำศัพท์ใหม่ละ <laughs>
お前の王子に関する記憶を全部奪わせてもらおう。
ไหนดูสิ ข้าจะเอาความทรงจำทั้งหมดของเจ้าที่เกี่ยวกับ
それに、
เจ้าชายและเวทมนต์ที่ทำให้เจ้ากลายเป็นเจ้าหญิง
姫に変身する魔法も返してもらうよ。
ซึ่งแน่นอน ว่าเจ้าจะไม่ได้รับเสียงร้องเพลงอันไพเราะของเจ้ากลับไป
ああ、もちろん歌声は返さない。
เอ้า
本来なら目を治すのにこんなに代償は取らないんだけどね。
โดยปกติแล้วเนี่ยข้าไม่ต้องการค่าตอบแทนที่เยอะเช่นนี้หรอกนะ
余った魔力は、
ในการที่จะรักษาดวงตาของเขา
お前たちに焼かれた森を直すのにでも
แต่ ข้าจำเป็นต้องใช้เวทมนต์เพื่อซ่อมแซมผืนป่าที่พวกเจ้าเผาไงล่ะ
使わせてもらうさ。
โอเค fair enough
狼のすべてを捧げろと言わんばかりの魔女の要求。
เดี๋ยว งั้น เจ้าเจ้าคิดว่ายังไงล่ะ
どうだい。
ที่ผ่านมาเจ้าค่อนข้างเห็นแก่ตัวและโกหกเขามาจนถึงตอนนี้
これだけの代償、お前に払えるのかい？
ไงเจ้าจะยอมรับเรื่องเล็กๆแค่นี้เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ตัวน้อยๆของเจ้าไม่ได้หรือไงกัน
自分勝手で嘘をついて生きてきたお前が。姫、
เจ้าหญิง
狼は考えます。
ได้หวนคิดถึงการเดินทางของตัวเธอเอง
これまでの出来事、
ที่ได้ร่วมเดินทางไปกับเจ้าชาย สิ่งที่เธอทำเรื่องต่างๆร่วมกับเขาเธอคุ้นคิดอยู่นานอย่างหนักใจ
王子との旅、自分がしたこと。わかったわ。
วากัตตะเข้าใจแล้ว
その代償を払うから、
ในที่สุดเจ้าหญิงก็รวบรวมความกล้าตกลงฉันยอม
王子の目を治して。
เอ่อขอขอแค่รักษาดวงตาให้เจ้าชายเถอะ
狼は王子のために代償を払う決断をしました。
หรือเปล่าวะทำไมมันไม่เขียนครบภาษาญี่ปุ่นวะเดี๋ยว
ダメだよ。
อะไรอ่ะ
僕のために、
เอ่อ
そんなことさせられないよ。
ไม่ได้นะฉันฉันไม่ยอมให้เธอทำขนาดนั้นเพื่อตัวฉันหรอก
王子はとんでもない条件を受け入れようとする姫を止めようとします。
เจ้าชายพยายามจะห้ามเธอ ในการตอบรับเงื่อนไขของแม่มดทำไมมันเขียนไม่ตรงกับคนพากย์
姫は王子の手を握り、王子に語りかけます。
เจ้าหญิงกุมมือของเจ้าชายไว้ไม่เป็นไรหรอกเจ้าชาย
いいの、王子。
ฉันเป็นคนทำร้ายเธอเองแล้วก็เป็นคนโกหกเธอ
私は王子の目を傷つけてしまった。
ดังนั้นฉันคิดว่าถ้าฉันสามารถรักษาเธอได้
だけどそれをごまかして、
ฉันก็คงทำถูกต้องแล้วล่ะ
王子の目を直せ。でも、それじゃダメだって分かったんだ。
แต่ฉันก็เข้าใจแล้วนะว่าแค่นั้นมันไม่พอหรอกดังนั้น
だから、王子、傷つけたり、
เจ้าชาย
嘘ついたりして、
ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่าง
ごめんね。
ทั้งเรื่องที่ทำร้ายเธอทั้งเรื่องที่โกหกเธอ
そして王子が何かを言い返そうとした
ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ฉันทำ
次の瞬間。
เจ้าชายพยายามตอบกลับไปแต่ทว่า
取引成立だね。
ยอมรับค่าตอบแทน
姫と王子に割り込み、魔女は魔法の儀式を始めます。
แม่มดได้เข้ามาแทรกบทสนทนาของพวกเขาและเริ่มพิธีกรรมทันที
魔法の力の波によって、姫は囚われ、
เจ้าหญิงได้ถูกเวทมนต์จับไว้
王子は弾き飛ばされます。
และเจ้าชายก็กระเด็นออกไป
まずはその姫の姿から返してもらうよ。
อย่างแรกเลยข้าขอรับร่างเจ้าหญิงของเจ้าไปก่อนละกัน
魔女が指をくいと動かすと、
แม่มดสะบัดมือของตัวเองไปรอบๆและเจ้าหญิงนั้น
あっけなく姫の姿は狼へと戻ってしまいました。
ก็กลายร่างกลับเป็นหมาป่าทันทีในตอนนี้เธอไม่สามารถเป็นเจ้าหญิงได้อีกแล้ว
もうどれだけ念じても。さて、次は代償の取り立てだね。
และทีนี้ก็ความทรงจำของเจ้าแม่มดแกว่งไม้เท้าไปมา
魔女が杖を振るうと、
คลื่นเวทมนต์ได้ปกคลุม
狼を覆う魔法の波が
และได้พันธนาการเจ้าหมาป่า
力強くうねります。
ผู้ที่เริ่มหมดสติลงเรื่อยๆ
姫。音を頼りに、王子は狼の方へ駆け寄ります。
เจ้าหญิง เจ้าชายร้องออกมาเพื่อที่จะเข้าไปหาเธอ
王子の力では、魔女の魔法の力から
เมื่อเจ้าชายตระหนักได้ว่าตัวเขานั้นไม่สามารถดึงเธอ
狼を引き剥がすことはできません。
ออกมาจากเวทมนต์ของแม่มดได้
王子は
เขาทำได้เพียงแค่ยื่นมือไปสัมผัสที่ใบหน้าของเธออย่างนุ่มนวล
狼の顔に触れ、語りかけます。姫、
เจ้าหญิง
僕も謝らなきゃ。
ฉันขอโทษ
あの時、
ในตอนนั้น
化け物なんて言って、
ที่เรียกเธอว่าสัตว์ประหลาด ที่เรียกเธอว่าคนโกหก
嘘つきなんてひどいこと言って。
ฉันขอโทษจริงๆนะ
ごめんね。姫の気持ちに、嘘なんかなかったよ。
เจ้าหญิง เธอน่ะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง
姫は嘘つきなんかじゃなかった。
เพราะงั้นแล้ว เธอไม่ใช่คนโกหกหรอกนะ
だから、姫、姫が記憶をなくして、今も気持ちを忘れても、
ขอร้องล่ะ เจ้าหญิง
僕が覚えてるから。
ถึงแม้ ถึงแม้ว่าเธอจะลืมทุกอย่างไป
だからまた。
แต่ฉันน่ะ ที่จะจดจำช่วงเวลาทั้งหมดไว้ ช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกัน ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา ฉันสัญญา และฉัน
そこで、
สติของเจ้าหมาป่านั้น
狼の意識はほとんどなくなり、
ค่อยๆจางหายไป เธอไม่แม้แต่จะได้ยินคำพูดของเขา
王子の言葉を最後まで聞くことはできませんでした。消えゆく意識の中、
จนจบด้วยซ้ำ เจ้าหมาป่าได้นึกถึงบางอย่างเป็นครั้งสุดท้าย
狼は思います。最後に、素直な気持ちで謝れてよかった。
อย่างน้อย ฉันก็ได้พูดขอโทษออกไป สงสัยจังว่าเขาจะยกโทษให้ฉันไหมนะ
王子は許してくれたかな。
ฉันหวังว่า
仲直りできたなら、
เราจะสามารถกลับมาสนิทกันได้อีกครั้ง
改めて友達になってもらって、
เพราะไม่ว่าจะยังไง ฉันก็อยากจะอยู่เคียงข้างกับเขาตลอดไป
それからもっと仲良くなりたかった。そして狼の意識は
และหลังจากนั้น
真っ白になりました。
ทุกอย่างก็เหลือเพียงแต่ความว่างเปล่า โอ้ โอ้ my god เอ้า เดี๋ยว อย่าบอกนะแบบโยมาบรีอะ
月
อุ้ยมีเพลง นั่งฟังเพลงก่อนแล้วกันนะทุกคน
ささめく予感、白金の岩場に黒い影一つ、青いや寂しげなメロディー、カノエや王者僕を招くよ。優しい嘘も悲しい真実も本当の君に出会うための道しるべ。月夜の音楽会、二人の秘密ね。この手を離さずにもう一度始めよう。調子外れの歌がこんなに愛しくて、思い出の花束を何度も届けよう。僕だけの歌姫。
ง่าดอกไม้อยู่นั่น ใครจะไปเอา นั่นสินะ หน้าผาอันนั้น จุดเริ่มต้น
あるところに
อุ๊ย
小さな王国を取り囲む
กาลครั้งหนึ่ง มีอาณาจักรแห่งหนึ่ง
闇深い森がありました。
ที่ถูกรายล้อมไปด้วยป่าอันมืดมิด โอ้ my god
昼でも薄暗い闇の広がるその森は、
ผืนป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่ากลัว
魔女が支配し、
ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายมากมาย
人食いの化け物が徘徊する
และถูกปกครองโดยแม่มดผู้ทรงพลัง
恐ろしい森でした。
ถึงแม้ว่าจะเป็นยามกลางวัน แต่ภายในป่านั้นกลับมืดมิดราวกับค่ำคืนในฤดูหนาว
森の闇は奥深くへ行くほどに濃さを増し、
ด้วยเหตุนี้เหล่ามนุษย์
人々はその闇を恐れ、
จึงไม่กล้าที่จะย่างกรายเข้าไป
そんな恐ろしい森ですが、
แต่ถึงแม้ผืนป่าจะน่ากลัวเพียงแค่ไหน
月夜の晩には誰かの歌声が聞こえてきます。
เสียงร้องเพลงก็มักจะทะลุผ่านความมืดมิดออกมาจากผืนป่า ในยามที่แสงจันทร์ส่องลงมา เดจาวูว่ะ
いいえ、
เหมือนเคยแปลบทนี้แล้วเลย
それは歌とは言えないほどに、
แต่ก็นะ
随分と下手くそなものでした。
ก็ไม่ได้เป็นเสียงร้องเพลงที่ไพเราะอะไรขนาดนั้นหรอก
声の主は、
เสียงร้องเพลงนั้นเป็นเสียงของหมาป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
狼を思わせる姿の化け物。
ซึ่งจะนั่งอยู่บนหน้าผาสูงชันในทุกๆคืน และร้องเพลงไปทางดวงจันทร์
彼女は毎夜、なんで私は歌ってるんだろう。
ทำไม ฉันถึงกำลังร้องเพลงอยู่เนี่ย
あんまり歌、
ทั้งที่ฉันก็ร้องเพลงได้แย่ขนาดนี้เนี่ยนะ
うまくないのに。狼は時々、
แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง
とても寂しい気持ちになる時があり、
เมื่อใดก็ตามที่เจ้าหมาป่ารู้สึกเศร้าและโดดเดี่ยว
そんな時はなぜかここで、
เธอก็มักจะมาที่หน้าผาแห่งนี้และเริ่มร้องเพลง
どうしてだろう、と考えようとしても、
ตัวเธอนั้นได้แต่พยายามที่จะนึกให้ออกว่าทำไม
記憶に白いもやがかかり、
แต่ความทรงจำของเธอนั้น
何も思い出すことはできませんでした。
กลับช่างเลือนลางเหลือเกิน
なんか、心にぽっかり穴が開いたような感じ。
หัวใจของฉัน ช่างรู้สึกว่างเปล่าเสียจริง
狼の寂しげな歌は、
บทเพลง อันแสนโดดเดี่ยวของเจ้าหมาป่านั้น
夜の闇の中に吸い込まれるように消えていきました。
ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด ความเงียบได้ถาโถมเข้ามาในตอนที่เธอร้องเพลงจบ
歌い終わると、何をする。
わけでもなく、狼が空を見つめてぼんやりとしていると、
เจ้าหมาป่า ได้แต่จ้องมองท้องฟ้าในยามค่ำคืน
不意に近くから物音が聞こえました。
โดยที่ตัวมันนิ่งเฉยราวกับรูปปั้น แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ดังมาจากบริเวณใกล้ๆ ใช่ไหม
よいしょ。
<laughs> โจ้ช่วย
狼はびっくりしました。
<laughs> เจ้าชายปีน เอ๊ะฮึบ
見知らぬ人間が
มีมนุษย์แปลกหน้าคนหนึ่ง
突然岩を登って
ได้ปีนหน้าผาขึ้นมา
目の前までやってきたのです。
และยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ ซึ่งทำให้หมาป่ารู้สึกตกใจ
ですが、狼にとっては
มนุษย์และหมาป่านั้นเป็นศัตรูต่อกัน
人間など敵ではありません。
และมนุษย์ตัวเล็กที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ
しかも、
ก็ดูอ่อนโยนและนุ่มนิ่มเป็นพิเศษ
目の前に現れたのは、
<laughs> นุ่มนิ่มแปลอะไรของผมวะเนี่ย
最近はあんまり人間を食べる気が起きませんでしたが、
เจ้าหมาป่านั้น เอ่อ
久しぶりのごちそうが
ไม่ได้กระหายที่จะกินมนุษย์เป็นพิเศษ
向こうからやってきたのです。
แต่ถ้าของว่างตอนเที่ยงคืนมาปรากฏตรงหน้าของเธอขณะนี้แล้วแล้วก็
小腹も空いているし、引き裂いて食べてやろうと
เธอยกอุ้งเท้าขนาดใหญ่ขึ้นมาพร้อมที่จะฆ่ามนุษย์คนนั้นและกินเขา
大きな爪を振り上げました。その爪を振り下ろそうと力を込めたその時、
แต่ก่อนที่เธอจะได้ลงมือ
不意に
มนุษย์คนนั้น
その人間が
ก็ทำให้เจ้าหมาป่าตกใจ
何かを差し出しました。
ด้วยการยื่นอะไรบางอย่างออกมา
視界いっぱいに広がる色とりどりのそれに、狼は目を奪われ、
อืม ทันใดนั้น
振り下ろそうとした手を
เจ้าหมาป่าก็ตกอยู่ในภวังค์
思わず止めてしまいます。
ด้วยสีสันอันสดใส ของทุกเฉดสีเท่าที่จะจินตนาการได้
なぜか懐かしさを感じる
ด้วยเหตุผลบางอย่าง
優しい香りが
เธอกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่น่าคิดถึง
狼を包み込みました。
และกลิ่นหอมอันอ่อนโยนที่คุ้นเคย
花。
ดอกไม้เหรอ
それはいくつもの花が束ねられた。
มนุษย์คนนี้กำลังถือช่อดอกไม้
そうだよ。今までのお返し。
ใช่แล้วล่ะ อันนี้สำหรับเธอนะ
そう言って、その人間は柔らかく微笑みました。
มนุษย์คนนั้นเอ่ยขึ้นพร้อมกับยิ้มออกมา ซึ่งเจ้าหมาป่าก็ได้แต่งุนงง
また会いに来たよ、姫。
ฉันมาหาเธออีกครั้งแล้วนะ เจ้าหญิง
その言葉を聞いた瞬間、狼の目から
ทันใดนั้นเธอก็เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์
ぽろりと涙がこぼれました。
น้ำตาได้เอ่อล้นออกมาจากดวงตาของเธอ
涙は後から後から溢れ出し、
และไหลรินลงมาบนใบหน้าของเธอ ความโศกเศร้าและความปวดร้าว
言い表せない感情とともに
ต่างระเบิดออกมาจากหัวใจของเธอ
止まらなくなりました。狼には目の前の人間が何を言っているのか
ตัวเธอเองนั้น ไม่แม้แต่จะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดกับเธอด้วยซ้ำ
全くわかりません。
แต่ความรู้สึกอันว่างเปล่าในหัวใจของเธอนั้นก็ได้ถูกเติมเต็มด้วยคำพูดของเขา
だけど、正体不明の大切な何。狼は振り上げた爪をゆっくり下ろし、
เจ้าหมาป่าได้ลด
差し出された花束に
อุ้งเท้าของตัวเองลง และเอื้อมมือไปหยิบช่อดอกไม้ช่อนั้น
手を伸ばしました。
เธอค่อยๆจับช่อดอกไม้ช่อเล็กๆด้วยมือของเธอที่สั่นเทาเล็กน้อย
優しく、優しく握られた大きな手の中で、
และเธอก็ได้นั่งลงไปในจุดนั้น
花束を手渡した人間は
มนุษย์คนนั้นยิ้มออกมา
嬉しそうに微笑み、
และนั่งลงอยู่ข้างๆกับเจ้าหมาป่า
狼の隣に座ります。
สายตาที่พร่ามัวจากน้ำตาของเธอนั้น
狼のぼやける視界の向こうで、
ทำให้เธอเห็นรอยยิ้มของเขาที่ดูสั่นเครือ
狼と人間は寄り添い、狼は歌を歌い始めました。
พวกเขาทั้งสอง ได้กอดกันภายใต้แสงจันทร์
それは
ขณะที่เจ้าหมาป่านั้น
お世辞にもうまいとは言えない、
ได้เริ่มร้องเพลงอีกครั้ง ถึงเสียงร้องเพลงจะไม่ได้ดีมากนัก
どうしようもなく下手くそな歌でしたが、
แต่มนุษย์คนนั้นก็ฟังบทเพลงนั้นอย่างสนุกสนาน
人間は嬉しそうに、これまで月に向かって歌われていたその歌は、
และหลังจากคืนนั้น เจ้าหมาป่าก็ไม่ได้ร้องเพลงไปทางพระจันทร์อีกเลย
今は隣にいる人のために
แต่ทว่า
歌われます。
เธอกลับขับขันบทเพลงของเธอเพื่อมนุษย์คนนั้นที่นั่งอยู่เคียงข้างเธอ
それは不器用だけど、
และแม้ว่า
素直な気持ちがこもった、
เสียงร้องเพลงจะไม่ได้ดีมากนัก
とても温かな歌声となり、
แต่ก็กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น ความจริงใจ
夜の森にいつまでも、
ซึ่งก็ทำให้ผืนป่าที่แสนมืดมิดส่องสว่างไสวได้ตลอดกาล
いつまでも響き渡ります。
และตลอดไป
めでたし、めでたし。
และหลังจากนั้น พวกเขาทั้งสอง ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ตลอดไป อุ๊ย นั่งด้วยกันด้วยอ่ะ ดูดี ซึมอีกแล้ว ถึงจะเป็นฉากจบที่ดู happy ending แต่ก็ไม่ได้ happy แบบ happy จริงๆ แล้วก็หลังๆเนี่ย ผมจะแปลตามภาษาผมเลยเนาะ เพราะว่าผมใจแตกกับ dialogue แปลเกมนี้ไปแล้ว ภาษาอังกฤษที่เขียนมันไม่ตรงกับคนพากย์อ่ะ มันไม่ตรงกับ original อ่ะ เมื่อกี้ฉาก โอ้โห เพลงนี่บิ้วจัดเลยตอนที่แบบ เจ้าชายเข้าไปกอดหมาป่า นี่น่าจะเป็นตอนเดียวเลยมั้งที่ผมใช้ภาษาของตัวเองแปลเยอะมากๆเลยเนี่ย เพราะว่า dialogue เสียงคนพากย์กับ dialogue มันไม่ตรงกันเลยอะเมื่อกี้ตอนตอนจบอะตอนจบไม่ตรงกันเลยไม่ขอหักคะแนนตรงนั้นนะ โอ้โอเค ได้เวลาพูดคำนี้สักทีก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับนิทานเรื่องเจ้าหญิงโกหกและเจ้าชายตาบอด สนุกมาก ไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอตัวไปนอนซึม โยมาวลีภาคสองที่เล่นไป ก็ซึมไปสองอาทิตย์ อันนี้น่าจะซึมประมาณห้าวันเนาะเพราะว่ายังจบ happy โอเคครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูจนจบ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ